ทรายลั่นจะขับรถสุขาเคลื่อนที่เองหลังโดนรัฐมนตรีจับผิดเบื้องหลังท่อน้ำเลี้ยงชุมนุมนักเรียน จากกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ออกมาพูดถึงประเด็นท่อน้ำเลี้ยงของชุมนุมกลุ่มนักเรียน โดยมีการพูดถึงเครื่องเสียงนะคะ รวมไปถึงห้องสุขาเคลื่อนที่ด้วยว่าดูเหมือนเป็นการขับเคลื่อนโดยมืออาชีพนะคะ แล้วก็จะมีการดำเนินสืบสาวถึงต้นตอต่อไปค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางคุณทรายเจริญปุระนักแสดงสาวชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวแล้วล่ะค่ะ จากที่นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงประเด็นของการมีเบื้องหลังหรือท่อน้ำเลี้ยงในการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนหน้ากระทรวงศึกษาธิการโดยระบุว่ายังตัดสินไม่ได้เพราะก็ไม่ได้เห็นน้องๆมาทำเครื่องเสียงเองไม่เห็นน้องๆขับรถสุขาเข้ามาเองล้วนเป็นมืออาชีพทั้งนั้นที่มาทำเรื่องพวกนี้ได้และต้องสืบหากันต่อไปว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ล่าสุดค่ะวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทางคุณทรายเจริญปุระนักแสดงสาวชื่อดังหรือว่าที่เรียกกันว่าแม่ยกม็อบนะคะได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมระบุข้อความด้วยนะคะว่างั้นวันหลังขับเองค่ะซึ่งคุณทรายก็ออกตัวนะคะว่าในครั้งต่อไปเนี่ยเธอจะเป็นคนขับรถสุขาเคลื่อนที่นี้เองนะคะและยังบอกต่ออีกด้วยว่าน้องพูดกันสามชั่วโมงรัฐมนตรีมานั่งจับผิดรถส้วมกุมขมับทั้งนี้นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากต่างส่งกำลังใจให้กับคุณทรายนะคะแล้วก็เชียร์ให้คุณทรายเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยขับรถสุขาเคลื่อนที่เข้ามาที่ชุมนุมด้วยตัวเองค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ